สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับเซลล์สมสม Mazda MK พระราม2นะคะ มื้อนี้สมสมสิพามาพบกับ BT 50 Pro พบกับโปรโมชั่นดีๆ ไปเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าเกษตรกรก็สามารถออกรถได้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้บรรจุของได้หลายแน่นอนค่ะ ใหญ่ยาวขนเยอะค่ะ ของแถมจัดเต็มแน่นอนค่ะบ่ว่าสิเป็นกระจังหน้าชุดกันแมลง หรือว่ากันสาดข้าง แล้วก็หรือว่าบันไดข้าง scuff plate liner กันชนท้าย มีครบแน่นอนค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะยั่วๆค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรุ่นแคปค่ะ สำหรับราคานะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 78,000 ค่ะ รุ่นนี้กับผ่อนเบาๆไปเลยค่ะ ที่ 9,000 กว่าๆเองค่ะ ประตูนะคะ เปิดได้นะคะ แคปนะคะ เปิดได้ค่ะ กว้างใหญ่ขนาดไหน กว้างใหญ่ขนาดไหน เบิ่งเอานะคะบ่กังวลค่ะ เบาะแคปแถมให้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็ฟรีดาวน์เช่นกันค่ะผ่อนที่9,000 กว่าๆเองนะคะ
สำหรับท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ หรือว่าสิทักเพจ inbox มาที่เพจนี้ก็ได้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปสมๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Mazda MK พระราม2ให้สมๆในอยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ